สวัสดีครับบอยครับวันนี้นะครับบอยพามาชม Ford Everest Titanium นะครับ สี่คูณสี่ นะครับคันนี้ อ่าจะเป็นตัวขับสี่นะครับจะมี สาม ตัวนะครับมีรุ่น Platinum อ่ารุ่น Wildtrak แล้วก็รุ่น Titanium นะครับ ตัวรถนะครับคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็คือใส่ในส่วนของกระจังหน้านะครับ Victor รุ่นมาเฟียนะครับก็จะมี โลโก้ม้าตรงกลางนะครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ ไฟ แอล อี ดี สามจุดจะเป็นสีขาวนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะจะเอาขาวหรือจะเอาเหลืองนะครับ แล้วก็ ตัวสติ๊กเกอร์นะครับแถบตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงน้ำเงินฟ้านะครับแล้วก็ไฟตัว ยู นะครับเป็นสีฟ้านะครับ ไฟหน้าได้แบบ Matrix แอล อี ดี นะครับปรับปรุงลำแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมกับระบบป้องกัน ไฟยางตานะครับ ชุดสเกิร์ต Victor นะครับลูกค้าทำสีดำเงาทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ข้างล่างนะครับเขียนว่า Victor นะ ด้านข้างนะครับ คิ้วล้อนะครับสี่นิ้วแบบโป่งนะครับลูกฟันเฟืองนะครับ ตอนนี้ยังเรายังเปลี่ยน ใช้ล้อเดิมนะครับใช้ล้อเดิมยางเดิมอยู่นะซีรีส์อยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมี สัญลักษณ์ไทเทเนียมนะครับติดตรงประตูนะคันนี้จะเน้นเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ ตัวรถด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะมีใส่ในส่วนของไฟท้ายนะครับคาเยนนะเป็นแถบยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวอักษรเอเวอเรสต์เนี่ย จะมี ไฟนะครับเวลาถอยขึ้นสีขาวนะครับเวลาเบรกขึ้นสีแดงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อตัวสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตเนี่ย ก็เป็นของ Victor นะครับทำสีดำเงาทั้งหมดตัดกับใบท่อทรงเลขแปดสีเงินนะครับ ข้อดีของ Everest Titanium ขับสี่ครับคันนี้ก็จะมี สลูปให้นะครับอ่า แล้วก็ตัวรถกุญแจ keyless ใช่ไหมครับ เบาะไฟฟ้า คู่หน้านะครับ กุญแจ push start นะครับ ตัว cruise control นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับรักษาระยะห่าง หลังหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ ตัว หน้าจอกลางนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีตัวของแอร์นะครับปรับอุณหภูมิซ้ายขวานะครับแยกได้นะครับเกียร์ไฟฟ้า สิบ speed นะครับ แล้วก็โหมดการขี่นะครับมีให้ หก โหมดนะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่ก็ต้องบอกว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ตัวรถเองนะครับพวกระบบความปลอดภัยนะครับไม่ต้องห่วงครับฟอร์ดเราจัดเต็มอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบรกอัตโนมัตินะครับ อ่าตัว Airbag นะครับเจ็ดใบนะครับ ก็จะมีให้นะครับ แล้วบอกว่าถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้เป็นโปรโมชั่นนะ ดอกเบี้ย อ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะเลือกเป็นชุดแต่งนะครับก็ได้นะครับก็ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามไปได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม หก สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือ add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยครับวันนี้ไปขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ